ผมเชื่อเหลือเกินนะครับว่าคนที่เคยเล่นเกม Resident Evil หนึ่ง Remake หรือ Resident Evil HD Remaster มาแล้วเนี่ยนะครับ ต้องเคยเจอฉากนี้แน่นอนครับ ก็คือฉากที่เราจะต้องเข้าไปสำรวจที่ห้องรับประทานอาหารกับแบร์รี่นะครับ ซึ่งตรงฉากนี้แบร์รี่จะเจอรอยเลือดอยู่หนึ่งกอง แบร์รี่จะบอกกับจิวว่าให้จิวมาดูนี่ แล้วก็บอกว่าหวังว่านี่คงจะไม่ใช่เลือดของคริสนะ แล้วก็จะให้จิวลองสำรวจแถวๆนี้ดูครับ ซึ่งจิวก็จะเข้าประตูไป แล้วก็จะไปเจอกับ ฉากที่ซอมบี้กำลัง แทะเคนเนตอยู่ เคนเนตก็คือสมาชิกคนหนึ่งของหน่วยบาโวนะครับ ที่เครื่องบินตกใน Resident Evil Zero นั่นแหละครับ โดยส่วนตัวแล้วตรงฉากนี้นะครับสำหรับตัวผมนะ ผมมองว่าของภาคคลาสสิกมันดูหลอนกว่า ฉากที่ซอมบี้มันค่อยๆหันหน้ามาครับ เพราะมันหันหน้ามาแล้วมันยิ้มไงอันนี้มันไม่ได้ยิ้มไง มันก็เลยดูแบบเออไม่น่ากลัวเท่าไหร่ ซึ่งหลังจากนั้นนะครับ จิวก็จะวิ่งกลับมาหาแบร์รี่ แล้วซอมบี้ตัวตะกี้มันก็จะตามจิวมา และแบร์รี่ก็จะเป็นคนเป่าซอมบี้ ซึ่งนี่คือฉากปกติที่คนเล่นทุกคนต้องเจอนะครับ แต่ว่า ตรงจุดนี้มันจะมีซีนลับอยู่หนึ่งซีนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าซีนลับมันคือซีนไหน แล้ววิธีทำซีนลับนี้ทำยังไง โอเคครับ วิธีทำซีนลับนะครับ ก็เข้ามาห้องรับประทานอาหารเหมือนเดิมครับ แต่ว่าเราจะเปลี่ยนจากการที่วิ่งไปหาแบร์รี่ตรงที่เจอกองเลือดเป็นออกประตูไปครับ เนี่ยให้เราออกประตูไปครับ พอเราออกประตูไปปุ๊บเนี่ย เราจะเจอเวสเกอร์ อยู่ ตรงห้องโถง ซึ่งเวสเกอร์ยังไม่ได้ไปไหนนะครับ เราก็จะคุยกับเวสเกอร์สักพักหนึ่ง แล้วเราก็จะกลับเข้ามาอีกทีหนึ่ง ซึ่งหลังจากเรากลับเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดออกไปอีกทีหนึ่ง ออกประตูเดิมครับ พอเราจะออกประตู แบร์รี่ก็จะถามเราว่าเรากลัวเหรอ ถามจิวว่าจิวเธอกลัวเหรอ ไม่สมกับเป็นเธอเลยนะ อะไรประมาณนี้นะครับ จากนั้นให้เราวิ่งมาหาแบร์รี่ จากนั้นตรงนี้จะเหมือนเดิมครับ ซีนนี้จะเหมือน ซีน ช่วงแรกที่ผมให้ดูตะกี้เลย ไม่มีอะไรต่าง แต่ซีนลับจะเกิดขึ้นหลังจากที่บทสนทนาระหว่างจิวกับแบรี่จบครับ โดยหลังจากที่บทสนทนาตรงนี้จบนะครับ ให้เราวิ่งออกประตูหน้าครับ ไม่ต้องเข้าประตูที่อยู่ตรงซ้ายมือของจิวแล้วนะครับ ซ้ายหรือขวาวะ เนี่ยเนี่ยประตูเนี้ยไม่ต้องเข้านะ ให้วิ่งตรงมาเลยครับ และจะมีฉากที่ซอมบี้เปิดประตูเข้ามา อ่า และซอมบี้ก็จะเดินไปหาจิวครับ และแบรี่ก็จะบอกว่าให้ถอยห่างจิว จากนั้นก็ซัดไปสองนัดล่วง นี่แหละครับซีนลับที่ผมพูดถึง ถ้าใครอยากเจอซีนลับนี้ก็ทำตามที่ผมบอกครับ แล้วจะได้เจอซีนลับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมมากครับ ฝากกดไลค์กดติดตามไว้ด้วยนะครับ วันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายครับ